สวัสดีครับพี่น้อง ที่รัก ประชาธิปไตยทุกท่าน วันนี้ ผม ก็ออกหาเงินตามเคย ออกมาตั้งแต่ 4 โมง ได้คน3เที่ยว <laughs> แก้วไหมล่ะ <laughs> สุดยอด ได้ตั้งว่า3เที่ยว ถ้าวิ่งวิ่ง เจอผู้โดยสารเหมือนจะไปนี่ แต่เขาไม่บอกเรารถเรามันเก่านะ แต่พอมองตามหลังเขาเห็นรถใหม่วิ่งมานี่นะ รีบโบกเลยผู้โดยสารสมัยนี้โอ้โห แสบ รถก็ไม่ใช่ว่าเก่าเกินไปหรอกมันตกรุ่น มันมีรุ่นใหม่มามันก็อยากจะขึ้นรุ่นใหม่ ก็จะคิดว่าผู้โดยสารนี่ก็จะชอบคิดว่า เสียเงินทั้งซี ก็ต้องขี่รถได้ใหม่หน่อยอะไรประมาณนี้ <laughs> ความคิดของผู้โดยสาร แต่เวลาตกทุกข์ยากมาไม่มีใครไป เจอ รถเก่าก็ต้องเรียกทีนี้ก็ต้องมาเร่งเรานะ โอ้มาเร่งพี่รีบหน่อยรีบรีบรีบ ไม่ได้เห็นใจเลย จะรีบได้ยังไงอ่ะรถมันติดอ่ะ <laughs> มันก็ไปได้เท่าที่มันไปได้ <laughs> ช่วง ตอนนี้ก็หาเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ใช่ตอนนี้นะมันตั้งแต่โควิดเข้ามานะพี่น้อง ก่อนโควิดก็หายากอยู่แล้วนะถ้าก่อนโควิดอ่ะ ก็หายากผมก็เคยอัด YouTube ลง YouTube อยู่ แต่มัน ก็ไม่ค่อยมีคนดูหรอก YouTube ผมอ่ะ ก็อัดลงไปนะดูตัวเอง เอาไว้ดูตัวเอง ยามแก่เพราะ คนเรามันแก่ทุกวันพี่น้อง แก่ลงทุกวัน ส่งผู้โดยสารได้จากลาดพร้าว เซ็นทรัลลาดพร้าว มาซอย24เนี่ยครับใกล้ๆก็จะมาได้ก็ไปถึงก็55 บาท เดี๋ยวก็จะกลับไป ที่เดิมเหมือนเก่า วิ่งลอกหานี่ไม่ได้แล้วก็ลอกหาลงไป ไม่ได้ เสียเปลืองก๊าซ อยากจะไปทำอย่างอื่นก็ ไม่มีปัญญาพี่น้องเอ้ย อายุเยอะแล้วอยากจะไป อยู่บ้าน อยากจะมีเงินซื้อที่สักไร่สองไร่ ขุดบ่อเลี้ยงปลา เลี้ยงเป็ดหมูเห็ดเป็ดไก่ ปลูกป่าสักไร่หนึ่ง ปลูกเห็ดขายพี่น้อง ปลูกเห็ดละโงก เขาว่าเห็ดละโงกนี้มันมีเชื้อผมเห็นใน YouTube อยู่ เขาทำเขามีน้ำเชื้อ ขาย ปลูกต้นยางนา แล้วก็ปลูก เชื้อเห็ดละโงกเข้าไปด้วย ถึงหน้ามันก็จะเกิดเต็ม ขายไม่ไหวไม่ไหวรวย <laughs> รับรองได้รวย <laughs> รวยแน่ๆ แต่ก็ยัง ไม่ถึงเวลาไงไม่รู้ ยังไม่ถึงเวลารวย สักวันหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวมันจะมี กับเขาบ้าง ซื้อไปทีละใบสองใบ ซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ <laughs> ซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ เพื่อรวย งวดที่แล้วเนี่ยก็ ซื้อใบเดียวพี่น้อง ถูกเลยอ่ะ 6,000 ใบเดียวได้2 รางวัล3 ตัวหน้ากับ เลขท้าย2 ตัว หลัง เลขท้าย2 ตัวเลขล่างนะ ใบเดียวฟันไป 6,000 <laughs> โคตรเจ๋งอ่ะ โคตรดวงดีเลยวันที่1 พฤศจิกา ว่าจะเลี้ยงก็ไม่ได้เลี้ยงใครหรอก แม้แต่ตัวเองก็ยังไม่ได้กินอะไร เอาไปซื้อโทรศัพท์ หมดแล้ว ไม่มีใครได้กินขนมด้วยเลย <laughs> ซัดคนเดียวเลย งวดนี้จะถูกอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าถูกก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆเลย เอารางวัลที่หนึ่งที่สองไปเลย รวยไปเลย จะได้ซื้ออุปกรณ์ทำ YouTube ให้มันดีๆกว่านี้ มีที่ไหนเขาสอน ทำ YouTube ไปนะ เห็นเขามีสอนใน YouTube เนี่ยเขาก็สอนแต่ว่าเรา ทำไม่เป็น สอนบอกวิธีทำ YouTube นะแต่ว่าเวลาตัดต่อเนี่ยพี่น้อง โคตรมั่วเลยผม ทำไม่เป็น ไม่รู้จะใส่เอาอะไรมาใส่ไม่รู้ว่าไอ้ ลูกเล่นพวกนั้นมันอยู่ตรงไหน ลูกเล่นไม่มี แย่แล้วล่ะไม่มีทางเข้าเลยทีนี้ ว่าจะมาเข้า ไอ้รถ ส่งน้ำแล้วก็มาจอดขวางซะงั้น เลยไม่ได้มีทางเข้าเลยทีเนี้ย ไม่มีทางจอดเลย เรียนซะงั้น ต้องวนใหม่ ต้องวนใหม่ลองวนตรงเนี้ย กี่นาทีแล้วเนี่ยแป๊บเดียว 7-8 นาทีแล้ว10 นาทีก็พอ หงุดหงิด ออก2 คันเลย3 คัน2 คัน3 คัน เดี๋ยวเราต้องโค้งไปใหม่ หาทางจอด ไม่รู้จะไปไหน ไปวิ่งกระรอกก็ไม่ค่อยมีคนทุกวันเนี่ย หาเงินยากต้องมาเข้าตรงเซ็นทรัลเนี่ย อ้าว ไปเลยเหรอ เลยเลยเลย ไปไหนล่ะ เฮ้ย ทางออกไปไหนแล้วเนี่ย อ้าว ทางออกถูกปิดซะบ่ กูวิ่งเลยดิเหี้ย มาทุกวัน เลยซะงั้น เลยทางออกซะงั้น เออ มันได้อย่างงี้สิวะ เออ <laughs> เอาละ แค่นี้แล้วกัน สวัสดีครับ